หนีร้อนมาเทรดกับ CapitalBear แจกโบนัสสูงสุด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพียงแค่เติมเงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ หรือว่า สามพันหกร้อย บาทนะครับ รับทันทีโบนัส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เมษาเทรดเพลิดเพลินกับ CapitalBear ใจดีแจกโบนัส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ที่สมัครใหม่กับบัญชีเทรด CapitalBear ภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน รหัสรับโบนัสก็คือ ซี บี ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับผม ถ้าเรากดรหัสนี้ปุ๊บ เราจะได้รับโบนัส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทันทีนะครับ ผู้ใช้หนึ่งท่านสามารถใช้โปรโมชั่นนี้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผม และต้องเทรดขั้นต่ำ ยี่สิบ ไม้นะครับ นับรวมทั้งเล่นแพ้และชนะขั้นต่ำ ยี่สิบ ครั้งนะครับผม ด่วนจำนวนจำกัดเพียงแค่ สองร้อย คนเท่านั้น เฉพาะผู้ที่ใช้ใหม่ที่ลงทะเบียนหลังวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับผม และพิเศษหากสมัครและได้รับโบนัสแล้วทักมาที่ Line Official at CapitalBear ได้เลยนะครับผม และรับฟรี e-book และสคริปต์ Magic of Four ได้เลยนะครับ และนะครับผมตอนนี้ CapitalBear Thailand นะครับผมได้มี ไลน์ กลุ่ม Open Chat ในการคุยสนทนาเรื่องรางวัลต่างๆ เรื่องวิธีการเทรดต่างๆ ให้เราไปคุยปรึกษาเกี่ยวกับการเทรดได้แล้วนะครับผม ใครที่อยากปรึกษาหรือใครที่อยากเข้ากลุ่มก็สามารถกดลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม และอย่าลืมนะครับผมการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสมอนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ